สบายดีพี่น้องสบายดีตอนเที่ยงเนาะ กินข้าวเที่ยง กินข้าวเที่ยงนำกันเด้อพี่น้อง บรรยากาศ อยู่ทุ่งนาและอยู่เถียงนา ได้เด้อ ลม กินข้าวอยู่เถียงนาแหละพี่น้องเถียงนาน้อย ที่หลายคนคิดฮอดคิดถึง บรรยากาศเก่าๆ พอนี่เย็นพอตกยามนี้มาอู้ยอากาศดีลมโตดทงพี่น้อง
จะแม่นลมเย็น
จะเป็นว่าเย็นคักเนาะเจ๊ดำเนาะ อื้อคักแล้วปะต้นเกี่ยวข้าวอะนะ
สบายดีพี่น้อง
ปะต้นเกี่ยวข้าวห้องหาลมก็จนเมื่อย
มาดิครับ
มองหาลมลมกะ เป็นครึ้มกับไปน้อยหนึ่ง
โธ่
จับผมจับผมจับ
เถียงนาน้อยพี่น้อง เถียงนาหลังเก่านี่ล่ะ พอยามเกี่ยวข้าวยามดำนาก็มากินข้าวอยู่นี
ระวังเช็ด่ระวังไม่ดูสิ
นั่งไงก็ได้สบายดี สบายกับพุทธ
เอานี่เจียวพ่อพี่แก้มนั่งข้างๆไม่ได้สองข้างอ่ะ เบิ้ง หันมานี่ นั่งลง
ตำบักหุ่งก็ใส่หม้อเอาพอดี
เจียวเจ้า
บ่มีเว้ยตาม เป็นมาแล้วแม่แหง
มาขึ้นมาขึ้นมา
กินข้าวเที่ยงนำกันไว้หน่อย ข้าวเที่ยง
เอาห่วงเลย ข้าวเจ้าหมด
ข้าวเจ้าหมด ปั้นข้าวเหนียว
ไปในเมืองมาวันนี้
น้องนางว่าอยากกินผัดกะเพรากุ้ง แม่เลิกขายไอ้ผัดกะเพราแล้วเหรอ
อืม
แม่ขายไม่ดีหรือยังไง
แม่ไม่มีเวลา
เบิ้งแม่ยังไม่ก่อน
เกลือบ่เฮ้ย
ไป กินกิน
เขา
เอาเฮ้ยเอา
ใช้เพื่อนนะ
เพื่อนไปเปิดน้ำอยู่
ไปกินไปทำไม
ลูกค้าร้อย
เย็นข้าวเย็น
ยังเข้ามาแกม โอ้ยอัน
กินแล้ว
โน่
มาข้าวข้าว
เออยังเขา
จะนอนจะนอน
บรรยากาศดีมากเลยทุกคน
มาเลย
ยังไม่ได้หันกล้องไปหามึงสบายใคร มึงสบายดีกับใคร
สวัสดีพี่น้องจ้ากินข้าวเด้อ
จะเฝ้าลุง
เด้อพี่ ได้ไหม
ทอดปลาเค็งหน่อยบ่ ทอดปลาเค็งน้อย
เสิร์ฟน้ำหน่อยเด้
แต่เสืออ่อนยังว่า
ทอดปลาเค็งแกง
อะไรว่างอ่ะ
บ่มีเอามานี่มีแต่ปลาเค็งไอ้โต๊ะอีหยังวะ
บาดีปลาลูก
ครับ
เราจะไปใส่ออนในกระดานบนปลาเค็งสิกะ
จะลมมาพี่น้อง
แค่บ่ทอดกรอบ
เอาเพิ่นเสืออ่อนซื่อ
เดี๋ยวลมบ่
แค่บ่ทอดกรอบอีหลีผมอยากเป็นตากินเด้กรอบๆกินเบิดก้างเลย
เอาไปใกล้ๆพ่อว่าทอดปลา
เอาพี่น้องมาเด้อ
นี่เลยกำลังเปิดน้ำอยู่
เอาไปใกล้ๆดูลุง
ตามมาหุงมาเป็นตาแซ่บเจ้าสู
นะครับ ผมมีกันหนึ่ง
เฮ้ยกะติน้ำแข็งมาด้วย
เอากระติกกระติกกระติกพี่น้องกว้างไป
ไป
แต่สาครมันจะกินอยู่หุ่นบ่
เออ
นี่ลุง
มอเมื่อยมอบ่อยากลงมาได้ป่าวะ
แล้วพี่ใหญ่มันแดด
เอาพอเรา
เจ๊ดำก็จะเป็นลมแล้วเจ๊ดำ
ล่าสุดกำลังเป็นลม
มันจ้าจ้าเราจะใส่
แล้วเอาน้ำมึงนะ
เครื่องให้
เอาไปดิ
น้ำไม่พอ
มากินข้าวอยู่เถียงนาผ่อนสบายดีเนาะ
พี่เจนไม่กินเหรอ
นะคะว่าปีนี้จะมา
จะรอช้อนอยู่ตรงนู้น
กินเลี้ยงฉลองกันอยู่ตรงนี้
เราไปวางไว้ตรงนี้
แบ่งไม่แบ่งมาฝั่งเจ้าก็ได้ลุง ปลาหมอน่ะ
คุณอาคารโอ้
นี่มาได้
พี่แก้มเธอไปหาน้องน้ำมาลูก
เรียนได้เมื่อย
ไปอีกไหมลูก
แก้มเธอไปหาน้องน้ำหน่อยเออ
เลยค่ะ
สู้ก็จะมาปวดเลย
เพื่อนมา
กินไป
เรียกเอาเพื่อนมึงนะ
มา
เทียงนาพาสุกลมเย็นบ่อยๆไปแล้ว
ยังมามึงนะเพื่อนมึงยังเข่าทั้งนั้น
เอาไปแล้ว
เดี๋ยวรอบเที่ยงเลย10
มาค่ะมาดาม ยับเข่าอีอ้าย ถอดปลานะ
ตัวจะกินน้ำได้เฮ้ย
น้องน้ำจะกินอะไรนะลูกบอกเปล่า
อาชีพ
ตัวจะกินน้ำดำตัวจะกินน้ำเขียว
น้ำแข็งมาส่งพอดีน้ำแข็งกันนะ
น้ำแดงเฮ้ยเอาน้ำแดงก่อนเฮ้ย มาเด้อพี่น้องเด้อโอ้
ในสามสอบไปเยอะน้ำแข็งนะ
จะเป็นลม
สามสอบ180บ่
จะเป็นลม
เอาอันหนึ่งอะไร
อะไรอย่าง
น้ำแข็งมาลงจ้ะสามสอบ180
มันใส่ได้ดิสามสอนมั้ง
เหลือสามห่อ
ใส่น้ำกันเบิร์ดเลย
เออ กินตำหุ่งนะกับข้าวปุ้น
ครับ
นี่เราหาออกไปเรียน
ไทยสด
ใส่สูท
ลูกละไทยเฮ้ย
ก็แม่อะไร แต่ห้าแล้วกินตำหงกับขับกับกระปุกน้ำ
เล่นบ่าวจะไปเมืองไปอีกไหม
บ่นะมันไทยให้กินอาหารลาว มันหม้อลาวบ่กินอาหารไทย
เออ
ใช่
ข้าวนะ
อ้วนนั่นแหละ
พูดไปซิไม่ได้ยิน
อ้วน
ไปนั่งข้างกระดานนู่น
มาสวัสดีครับ
อ้วนอ้วน
เอาเด้อมานั่งข้างป้าเด้อ
ป.6เรียนสำนุเล็กอยู่นี่ โอนติน
บ่ยังไงน่ะ
ป.5
โอ้
โอนตินซองหนึ่งนมน้องอีกกล่องหนึ่งเห็ดภาพเดียวโหลด
ไปเจอน้ำได้ก็เลย
กินเฮ้ยกินตัวจะไปสอ
น้องน้ำเอาน้ำอะไรคะ บอกป้าดำป้าดำจ๋า บอกได้ไหม
น้ำแดง
น้ำแดงค่ะ
มือนครน้ำแดง
ตีนอยู่กล่องต้นนั่นน่ะ
กล่องไอ้ดาว
มันสูงโพดเอื้อมาเดี๋ยวเดี๋ยว
ครับยัง
กล้องนี้เลยนะมั่วๆ
น้ำมาตัวไหน
จะไปใกล้กล้องง่ายแล้วลูก
ลงดอก ขามัน
พอดีน้ำตัวนี้เปิดแล้วว่าใส่อู้ไว้เลยตัวนี้นะจะมีน้ำ
ได้แล้ววันศุกร์
นี่เด้อสู้ขับปุ้น นี่ มันตีแต่ไปล่างโลด
แล้วนี่เหม็นจะไปไหม
เชียงใดบางแห้งๆ
จอกโคบที่เธอดำ
โอ้
ท่านจอกโคบเอาจอกอีแม่ด้วยพี่เลย จอกแก้วพี่
ในเมืองละลาย
โตโน่อยู่ไสวะ สมัครเงียบทัตโตโน่
อยู่แห้งบ่เฮ้ยจะกุมตะดำบ่แล้วนี่
หมอเหี่ยวขาว
สั่นบ่วะ
น่ะ
ของแม่หมอมี่บอกว่ามาเลยกินแม่ เฮ้ยเอามานะแม่น้ำตำหุ่งเฮ้ย เฮ้ยตัวเขาเองกินน้ำแน่เฮ้ย
น้องเอาเขาให้ประดำแน่
ถ้าตัวดำมันก็
ลืมไปว่าเราลืมเอาน้ำตาลมาลุงเทนนิดหนึ่ง
เอามากลางไปเฮ้ยถั่วตัวน่ะ อีเอ้ยเอามาพี่ถั่วเขา
เอามาเป็นน้ำให้ลาเป็ดให้ดำ ลาบไก่นะ
อ้าวบอกกินเลย
กินมาม่าไปแล้ว3ห่อ
มั่ว
จะห่อซะ
ไม่ได้กิน
กินอะไรอ่ะ
ลุงกินอะไร
กินอะไรเข้าไป
ลดหุ่นบ่
เออกินดักแด้
พอตั้งแต่ว่าซู เข่าปวดแสบเพราะสร้างเรียนบาปโอ้ เรียนอารมณ์แต่ปลา
ลุงเล่นก็ยับเข้าอีกโลดแล้วก็ไปอีก
แต่แดดคือสิสดอยู่เนาะ แล้วคือตลาด
ตลาดดงบอก
ประมาณ
มันคือว่าวอะไร
มันยังสดอยู่
มันสด ยังไม่
มันบ่ได้ว่าวเด้
มันยังสดอยู่เลย มันบ่ได้มันสิว่า
มื้อนี้นะต้นโนบ่ขึ้นเลยแต่ว่าเฮ้ยน่ะอันเกี่ยวแล้วก็อยู่มัดเขาเลยแต่ว่า นอนอยู่พี่เลยบ่แรงนะ เมื่อมันขึ้นก็บ่ได้ทราบบ่เมื่อเด็กนะ
ได้มอไซค์เมื่อ
มอไซค์มาอีกเหยียบลอย
แล้วจะไม่อ้าแบบนี้สวยกัน
เนาะ
ลูกพี่มาว่าบ่เหยียบลอยว่าซะ
ผู้ชวนกันในครัวว่าจ้ะ
อืม
ตัวมันไวไปน่ะสิเฮ้ย
อ้าวแม่มึงไม่อยู่ผู้ชวนกันในครัวว่าจ้ะ
มันออกไปพอหอนหานาทีเนาะเยอะ
ตามมาหงทอดปลาทอดเด็กๆแกง
ว่าจะได้รถแดงเรียบร้อยหรอ
กระปุก
ควรจะแซง
แต่ทำหัว
แซงหัว
แก้มถึงไหมในดักแด้นะ มียาวๆเอา
ต้องหงเนาะ
มือไม่ลาก
ไม่ได้
แกงกบทอดปลา หัวน้ำแดงตำมะหุ่งข้าวปุ้น
เมฆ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 ลมหรือเมฆยังในดำ
เห็ดไข่ไปแล้ว
ไปไหมครับ กินไหม
มาม่าเถาตุ๊กตาบ่แต่ว่าดำ
ไป
เอาไปให้ลุงนิดนึงเลยลุง
ต้องไปจูบใส่ค่อย
โอ้เต็ง
ไหนมา
ไว้แล้วเฮ้ย
เอาตรงนี้
มันถึงกลางวันตา
เอาตรง
กินกันไว้ปุ๊บ เนาะ
ก็ตีลูก
เขาให้ไงให้
เอาด้วยเอา แกมตีให้ค่อยๆเทจะมาหก
หนาวเบิดเบิด สิมาสิได้เกี่ยวอยู่เฮ้ยดำเขาอยู่ลุง
เดี๋ยวเกี่ยวอยู่แล้วมันก็ออกแล้วมันสิไปเลย
เขาข้าวเองอะไรเลย เกี่ยวมันก็สิรีบมันก็คนมาส่ง
มันมีทางหมดสิริ
มันบ่รีบ
แล้วลุมมันบ่ทันแห้ง เดินมันสิแห้ง พอดีครับ
กินกับลาบเป็ดเหรอ
ไปมากผมจะกิน กินเอง
อืม แกงกบกล้วยนั้นไม่จริงเลย
เที่ยวนะแม่เยี่ยนะหมอนะแกงกบนะ เบิดกบหรือได้บัดนี้ใส่ตู้เย็นไว้แล้วทงหนึ่ง แล้วไฟได้ตัวใหญ่จะซื้ออีกกิโลหนึ่ง
ตัวสามนี่น้องคือแค่ กับ
ไปให้
อันนี้อีบวงว่าไม่ตาได้กบมาว่าน
เรื่องของ
โตกับบ่ใหญ่ไปไหน
นางเนี่ย
บ่สั่งงวดก่อน สิซื้ออันไว้อันไปให้ยายได้เห็ดกบยัดไส้ให้กิน
อืม เฮ้ยลูกพี่ตัวห้าเลย
ตัวดา ตัวดาดำ
เอาไปดำมาตอนจบด้วย
ห้องกี่ข่าวแน่ ได้น้องไอ้ดำกี่ข่าวแน่
เอาแล้ว
ไอ้ดำจะไปปั่นเข่าบ่จัก
ตาม
มาแล้วแล้วนี่มา
ตาม ลูกเกี่ยวข่าววะ
อืม
เอาน้ำโคกมาเลยเฮ้ย
พอบอนี่นะอ้ำ13นี่
โอเคโอเค
พี่น้องหม้อนี่ก็สิได้ลาเด้อพี่น้องพบกันใหม่คลิปหน้าสบายดี
สวัสดีครับ